มาพบปะกับท่านอีกนะ วันนี้เป็นวันที่ 22 ของเดือนพฤษภาคมปี 2566 ในวันนี้เรา ได้มาศึกษา กันอีก ศึกษาในเรื่องอะไรศึกษาในเรื่องที่ พุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าเป็นเรื่องที่ เราในฐานะเป็นอุบาสกอุบาสิกาหรือภิกษุภิกษุณีควรศึกษา และเป็นสิ่งที่ศึกษาแล้ว นำตนออกไปจากทุกข์ นำตนพ้นจากความทุกข์ พูดง่ายๆเรียกว่า เรียนแล้ว รู้วิธีออกจากทุกข์ ซึ่งมันจะต่างจากการเรียนทางโลกเรียนแล้วไม่ออกจากทุกข์ ทางโลกนั้นอย่างเก่งสูงสุดก็เรียนแล้วก็แค่มีทรัพย์สินเงินทองปัจจัย ใช้จ่ายอย่างมีความสุขอยู่ในโลกมนุษย์ แต่คนเราที่เกิดมาบนโลกนี้มัน มีการเปลี่ยนแปลงมันไม่มีอะไรที่ ยั่งยืนและถาวรที่เรียกว่าเป็นของคงทน แต่มันมีการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงนั่นแหละพระองค์ทรงตรัสว่ามันเป็นเรื่องของไม่เที่ยงเป็นเรื่องของสังขาร สังขารทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยง มันเป็นอย่างนี้ สังขารก็เป็นสังขารที่มีใจครองและสังขารที่ไม่มีใจครอง สังขารที่มีใจครองก็เช่น <coughs> มนุษย์เหล่าสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย ในสิ่งเหล่านี้มันมีดวงใจเป็นตัวครองเมื่อ มีครองอยู่ก็ทำให้ เกิดเป็นความสุขความทุกข์หรือความเฉยเฉย แล้วก็สังขารอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่มีใจครองเช่นต้นไม้ภูเขา น้ำก้อนดินก้อนหินในสิ่งเหล่านี้ก็จัดว่าเป็นสังขารหรือสิ่งที่ มนุษย์สร้างขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเป็น อาหารการกินอะไรอื่นๆก็ สิ่งเหล่านี้ก็เป็นธาตุ ตามภาษาพระพุทธเจ้าเรียกว่าธรรมธาตุธาตุที่เป็นไปตามธรรม วันนี้จะพาท่านมาศึกษาในประเด็นหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส แก่หมู่ภิกษุทั้งหลายจากหนังสือพุทธประวัติจากพระโอษฐ์นะพูดถึงเรื่อง ธรรมชาติอันหนึ่งที่เรียกว่าเป็นธรรมธาตุหรือเป็นธรรมดา เป็นสิ่งที่ มันเป็นของที่ตายตัว แล้วก็เป็นของที่ตั้งอยู่อย่างคงตัว คือคงตัว อะไรที่เรียกว่ามันคงตัวอย่างเช่นพระองค์ก็ทรงตรัสว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง อันเนี้ยมันคงตัว พระองค์ทรงตรัสว่าภิกษุทั้งหลายตถาคตรู้พร้อมเฉพาะ นะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งสิ่งนั้น ครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมวางหลักเกณฑ์ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนหงายของที่คว่ำเพื่อให้รู้ทั่วกันว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงดังนี้ อันนี้ให้เราทั้งหลายรู้มันไม่เที่ยง แล้วพระองค์ก็ทรงตรัสต่อไปว่าตถาคตจะเกิดขึ้นก็ตามไม่เกิดขึ้นก็ตามสิ่งนั้น ก็ทรงตัวอยู่ได้เองที่เรียกว่าธรรมธาตุนะ ซึ่งความเป็นตั้งอยู่ตามธรรมดาคือความเป็นกฎตายตัวของธรรมดา นั้นย่อมตั้งอยู่ คงตัวว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ นะ ภิกษุทั้งหลายตถาคตรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วซึ่งสิ่งนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้ว ย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมวางหลักเกณฑ์ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนหงายของที่คว่ำเพื่อให้รู้ทั่วกันว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลายตถาคตเกิดขึ้น หรือตถาคตจะไม่เกิดขึ้นก็ตามสิ่งนั้น ซึ่งสิ่งที่ทรงตัวอยู่ได้เองเรียกว่าธรรมธาตุ ซึ่งความ ตั้งอยู่ตามธรรมดา <coughs> คือเป็นกฎตายตัวของธรรมดานั้นย่อมตั้งอยู่ อย่างคงตัวว่าสังขารทั้งหลายธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา อันนี้คือเป็นบทธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้นะ ว่าครั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติ ย่อมวางหลักเกณฑ์ย่อมเปิดเผยย่อมจำแนกแจกแจง ทำให้เหมือนหงายของที่คว่ำเพื่อให้รู้ทั่วกันว่าธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตาดังนี้นะ อันนี้เป็นกฎเกณฑ์ที่ ทำให้ เราในฐานะที่เป็น อุบาสกอุบาสิกาหรือ เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าจำเป็นต้องรู้ ถ้าเราไม่รู้เรียกว่าอะไรคือสังขารมันเป็นทุกข์มันไม่เที่ยงยังไงมันเป็นทุกข์ยังไงมันเป็นอนัตตาอย่างไรเนี่ย เมื่อเราไม่เข้าใจธรรมธาตุตัวนี้แล้วเนี่ย <coughs> เราก็ จะหลง พอหลงแล้ว ว่านี่แหละสังขารของเราต้องเป็นอย่างนี้ต้องเที่ยงอย่างนี้ จนเกิดเป็นความคิดของ ลัทธิ62ในความคิดทั้งหลายในโลกนี้มี62อย่าง นะอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าเที่ยงอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าไม่เที่ยง เที่ยงเป็นยังไงไม่เที่ยงเป็นไงก็เถียงกันอธิบายกันไป แต่พุทธศาสนานั้นสอนให้เห็นว่าสังขารนะ สังขารทั้งหลายทั้งปวงมันไม่เที่ยง โยมก็กลับมาดูตัวเราแล้วก็รอบตัวเรา ตัวเราก็คือสังขารที่มีใจครองก็ ประกอบด้วยดินน้ำไฟลมนี่แหละ อากาศธาตุวิญญาณธาตุสิ่งเหล่านี้พระองค์ก็ทรงเรียกว่าสังขาร แต่ที่มันเกิดขึ้นมาได้เพราะมีการปรุงแต่งเนี่ยสังขารซึ่งแปลว่าการปรุงแต่ง อย่างโลกรอบตัวเราเนี่ยมันก็ปรุงแต่ง อย่างตอนนี้มันปรุงแต่งเรื่องความร้อน แล้วก็เกิดความร้อนมากนะความร้อนมากก็เกิดการปรุงตัว เป็นลมเป็นฝนได้บ้างนะแต่ว่า มันก็ไม่เที่ยงบางที่ก็ตกมากบางที่ก็ตกน้อยนะ มันก็เป็นของมันอย่างนี้และสังขารทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นทุกข์ คือทนอยู่ในสภาพเดิมๆไม่ได้ ก็เหมือนฝนตกก็ขอให้ฝนตกตกอยู่ตลอดนะฝนอย่าหยุดก็เป็นไปไม่ได้ ขอให้มีแดดมีแดดตลอดนะอย่ามีมืดเลยก็เป็นไปไม่ได้มันก็ เป็นตามเหตุปัจจัยของการปรุงแต่ง บางครั้งเสียงฟ้าร้องมาเหมือนมีฝนมากแต่ฝนไม่ตกก็มี บางครั้งฝนตกมาไม่มีเสียงฟ้าร้องก็มีหรือบางครั้งมีทั้งเสียงฟ้าร้องมีทั้งลมมีทั้งฝนด้วยอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับการปรุงแต่ง ตัวเราก็ยังอยู่กับการปรุงแต่งปรุงแต่งด้วย นมปรุงแต่งด้วยข้าวอาหารขนมกุมารต่างๆไปจนถึงกินผักกินพืชกินอะไรต่างๆก็เพื่อปรุงแต่งให้สังขารนี้ ดำรงอยู่ได้ในระยะหนึ่ง ขณะที่สังขารนี้ดำรงอยู่มันก็เป็นทุกข์คือ มันจะทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มันก็ต้องเปลี่ยนไป อาตมาก็เห็นเอา จักจั่นนะโยม จักจั่นเขาจะเปลี่ยนตัวให้ใหญ่ขึ้นนะเขาก็ต้องลอกคราบ แม้แต่งู กุ้งนะหรือแม้กระทั่งพวก ปู สัตว์บางอย่างเนี่ยเขาใช้วิธีลอกคราบใช่ไหมอามาก็เห็นอ๋อ เขาลอกคราบออกแล้วถึงจะขยาย เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นเนี่ย สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างนี้แหละพระองค์ทรงเรียกว่าเป็นสังขาร สังขารไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์นะ แล้วก็เป็นธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ธรรมก็คือขันธ์ห้านั่นเองรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยเป็นธรรมเป็นก้อนกรรมเป็นก้อนธรรมอย่างเงี้ย มันเป็นอนัตตาไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ในสิ่งอย่างเนี้ยเราต้องรู้ถ้าหากเราไม่รู้เนี่ย พระเจ้าทรงตรัสว่ายังอยู่ไกลธรรมะมากเลย นะเพราะฉะนั้นเรามีความจำเป็นเราต้องรู้เรื่องกฎธรรมชาติอันนี้นะ ทีนี้เมื่อเรารู้แล้ว <coughs> ตามที่พระเจ้าทรง แสดงขึ้น นะ บอกแล้วบัญญัติแล้วว่าอันนี้เป็นรูปนี่เป็นเวทนานี่เป็นสัญญานี่เป็นสังขารนี่เป็นวิญญาณ แต่ละกลุ่มนี้มันก็ทำงานต่างกันมีภาวะก็ต่างกันไม่เหมือนกัน ส่วนรูปก็ไปอีกอย่างหนึ่ง นามก็ไปอีกอย่างหนึ่งสัญญาก็ไปอีกอย่างหนึ่งสังขารก็ไปอีกอย่างหนึ่งวิญญาณก็ไปอีกอย่างหนึ่งแต่ในที่สุดก็มารวมตัวกัน นะมาปรุงแต่งกันขึ้นเรียกว่าเป็นสังขารใช่ไหมฮะ ในกลุ่มสังขารเหล่านี้แหละ เราเมื่อศึกษาเข้าใจดีแล้ว พระองค์ทรงตรัสว่าธรรมสามประการนี้แหละใครพิจารณาเห็นเนืองๆว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา สุดสายของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาก็คือไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนของเรา พอถึงตรงนี้ปุ๊บมันจะวางอัตตาตัวตนความยึดมั่นถือมั่น ว่าเรามีในอดีตเรามีในอนาคตเรามีในปัจจุบันเรามีในที่ไกลเรามีในที่ไกล หรืออื่นๆที่มันจะเกิดขึ้นกับความรู้สึกเราเพราะ มันจะมีหรือไม่มีในที่สุดสิ่งนั้นก็ตั้งอยู่และก็ดับไป ก็เหมือนสังขารคือความเป็นเด็กเกิดขึ้นกับเรา ความเป็นเด็กก็หายไปจากเราแล้ว อะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ที่พระองค์ทรงเรียกว่ามันเป็นทุกข์ ทุกขังเนี่ยมันเป็นทุกข์เพราะมันอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้มันต้องเปลี่ยนแปลง มันจะเปลี่ยนแปลงไปแบบไหนมันก็มีการพัฒนาไปตามเหตุตามปัจจัยของมนุษย์ก็เปลี่ยนแปลงไป ที่พระเจ้าทรงตรัสว่ารูปย่อมเคี้ยวกินรูปนะ รูปเด็กหายไปรูปหนุ่มก็ขึ้นมาอย่างเงี้ย พอเหมือนต้นไม้ต้นไม้เล็กหายไปก็กลายเป็นต้นไม้ใหญ่ ถ้าต้นไม้ใหญ่หายไปก็กลายเป็นขี้ฝุ่นขี้ดินอะไรอย่างเงี้ย โยมก็ศึกษาในสิ่งเหล่านี้แหละมันเป็นสังขารทั้งหมดนะ ท้องไร่ท้องนาเรา ตอนนี้มีแต่ดินมีแต่หญ้าเดี๋ยวอีกหน่อยก็มีต้นข้าวแล้วก็มีน้ำแล้วก็ผลัดเปลี่ยนกันอยู่อย่างนี้ ต้นไม้ก็เหมือนกันเดี๋ยวก็มีลูกเดี๋ยวก็ไม่มีลูกเดี๋ยวก็ทิ้งใบเดี๋ยวก็มีใบ ก็เปลี่ยนแปลงก็เป็นกฎธรรมชาติอย่างนี้ มันเราเข้าใจกฎธรรมชาติอย่างนี้แล้วเราจะได้คำตอบจากการที่ จะได้ละความยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเรา เพราะเมื่อเราวางความยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราออกไปได้ อันนั้นแหละจะทำให้เราไม่ทุกข์กับสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลง ก็ใครจะบอกว่าขอผมเราอย่างงอก ก็ไม่ได้ผมมันก็ต้องงอกไปกฎเกณฑ์ธรรมชาติอย่างเงี้ย แต่ไอ้กลุ่มที่ก็บอกว่ามันมีมันบังคับได้อะแต่มัน พระเจ้าว่าถึงจะบังคับได้ไม่ให้ผมงอกผมมันก็งอกเพราะมันแก่ของมันไง มันคนบางคนเอายาสีดำๆมาย้อมคืนหนึ่งขาวๆมันก็โผล่อีกแล้วอย่างเงี้ย มันก็เป็นไปตามธรรมชาติอย่างนี้และสิ่งที่มันเป็นไปตามธรรมชาติอย่างนี้แหละ พระองค์ทรงเรียกว่าเป็นกฎธรรมชาติเป็นตถตาเป็นตถตาซึ่งแปลว่าเป็นตถาตาหรือตถาตาซึ่งแปลว่าเป็นเช่นนั้นเอง เป็นอิทัปปัจจยตาเป็นสิ่งที่มี ธรรมอาศัยกันและกันเกิดขึ้นจากสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี สิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้ย่อมเกิดขึ้นสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีสิ่งนี้ดับไปสิ่งนี้ก็ดับไปที่เรียกว่าเป็นอิทัปปัจจยตา ในกฎเกณฑ์อย่างเนี้ยเราต้องเข้าใจ ถ้าเราเข้าใจสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีเนี่ยเราจะไม่ไปโทษใครเลย และจะเข้าใจตามธรรมที่ผู้เจ้าทรงสอนว่าเอ้าก็สิ่งนี้มีแล้วสิ่งนี้ก็ต้องมี อย่างเช่นเรามีกรรมเป็นของของตนเนี่ยเรามีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยเนี่ย ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรม ก็กายนี้เป็นกรรมเก่าเมื่อเราทำดีผลของความดีก็ปรากฏ เมื่อเราทำไม่ดีผลของความไม่ดีมันก็ปรากฏ มันเป็นสองเวอร์ชั่นอยู่แล้ว นั้นในหลักของพุทธศาสนาให้รู้จักอย่างนี้ก่อนรู้จักเหตุ และสิ่งที่มาจากเหตุนะ หรือที่ภาษาชาวบ้านรู้จักเหตุรู้จักผล ก็ทำสิ่งนี้แหละเป็นเหตุและผลที่มาจากสิ่งนี้ก็จะเป็นอย่างนี้อย่างเงี้ย แต่หลักของพุทธศาสนาเนี่ยเข้าใจเรื่องเหตุ อะไรเป็นเหตุเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเหตุ แล้วเหตุที่มาจาก ตาหูจมูกลิ้นกายใจมันก็มีที่จะเป็นธรรมข้อต่อไปเช่น เพราะมีตาเห็นรูป นะรูปปรากฏที่ตาธรรมที่จะเกิดข้อต่อไปก็คือพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆก็จะเกิดขึ้น อันเนี้ยเป็นตาเป็นเหตุทำให้เกิดธรรม ข้อที่เรียกว่าพอใจไม่พอใจหรือเฉยๆเห็นไหมฮะ อันนี้สิ่งที่เป็นเหตุและเหตุที่มาจากธรรม ก็เมื่อได้กระทำกรรมแล้วนะเราทำกรรมดี กรรมดีก็ให้ผลมีความสุขความสงบ ความเป็นผู้มีโภคทรัพย์ความเป็นผู้มีอายุยืน ก็เมื่อมันมีอย่างนี้แล้วโยมจะบอกขอเราอย่าเป็นผู้มีทรัพย์อย่ามีอายุยืนขอให้อายุสั้นขอให้ตายวันตายพรุ่งเหลือมันก็ไม่ใช่ก็เราสร้างเหตุแห่งความเป็นผู้มีอายุยืนอยู่ เช่นมีทานมีศีลมีภาวนาใช่ไหม ไอ้นี่เป็นเหตุแห่งความเป็นผู้มีอายุมีวนะมีสุขะมีพละอย่างเงี้ย แล้วจะบอกว่าขอเหตุนี้เกิดขึ้นแล้วผลที่เกิดมาจากเหตุอันนี้จงอย่ามีแก่ข้าพเจ้าก็เป็นไปไม่ได้ ก็เหมือน เรามีเหตุคือการเกิด เพราะเราเกิดขึ้นมาแล้วใช่ไหมพระเจ้าเมื่อมีเหตุแห่งการเกิดสิ่งที่มากับการเกิดก็คือแก่ตาย ธรรมชาติอันเนี้ย เป็นกฎตายตัวเลยพุทธเจ้าจะเกิดขึ้นมาก็ตามไม่เกิดขึ้นมาก็ตามบนโลกใบนี้ ธรรมชาติสามสิ่งนี้ก็มีอย่างนี้ นะฮะ เมื่อเราเกิดมาแล้วขอเราอย่าแก่เลยเราอย่าตายเลย ก็เป็นไปไม่ได้ เห็นไหมเนี่ยกฎธรรมชาติที่เป็นเรื่องต้องรู้ คราวนี้พอเรารู้แล้วว่าอ้าวเราเกิดมาแล้วมันต้องแก่ มันต้องแก่ต้องตาย เมื่อเราเดินทางมาถึงความเป็นคนแก่แล้วก็โอ้ บัดนี้เราเป็นคนแก่แล้วบรรลุนิติภาวะมาแล้วผ่านกรรมมาคุณมามากแล้ว สิ่งใดหนอที่เรายังไม่ได้ทำซึ่งเป็นเรื่องของความดีก็รีบทำอย่างเงี้ย ถ้าคิดได้อย่างนี้นะกลับตัวได้อย่างนี้เราก็จะเป็นคนที่เกิดมา ไม่อยู่ในความ ที่เป็นผู้ไม่ประมาท เพราะได้ฟังธรรมได้มีทานมีศีลมีภาวนา พอถึงความตายเกิดขึ้นกับตัวเราเราก็ไม่สะดุ้งหวาดกลัวแล้วเพราะว่าอ้าวเราก็ได้ทำมาแล้ว ทานแล้วก็มีศีลก็มีภาวนาก็มี อะไรที่ทำเป็นปัจจัยในภายภาคหน้าเป็นสิ่งที่ดีเราก็ทำไว้หมดแล้วอย่างเงี้ย พอความตายมาถึงก็ไม่หวาดสะดุ้งไม่กลัว จึงตรงกันข้ามคนบางคนไม่ได้ทำสิ่งที่ เป็นเครื่องค้ำประกัน ก็หวาดสะดุ้งกลัว โอ้ทานก็ไม่ได้ทำ ไม่ได้ให้เลยศีลก็ไม่เคยมีภาวนาก็ไม่เคยมี ฟังธรรมก็ไม่เคยฟังโอ้อบายหรือนรกจะ มาถึงเราแน่อย่างเงี้ยก็วิตกกังวล ก็ไปแน่นอนนะทุกขตินิบาตนรกสเดชานเปรตวิสัยอย่างเงี้ย ก็เราสร้างเหตุที่หวาดกลัวอย่างเงี้ย ฉะนั้นเราทั้งหลายมาเรียนรู้จากสิ่งนี้มีสิ่งนี้มีนี่แหละ อาตมาว่าโยมท่องไว้เลยภาวนาไว้เลยถ้ามีตารูปก็จะมี พอมีรูปแล้วธรรมที่เกิดจากการที่เห็นรูปพอใจไม่พอใจเฉยๆก็จะมีโดยอัตโนมัติของ ธรรมชาติอันนี้อย่างเงี้ย แล้วธรรมชาติอันนี้มันเป็นของที่ทรงตัวอยู่อย่างนี้ นะ เมื่อเรารู้แล้วว่าอันนี้เป็นเครื่องมือของทางโลกนะเป็นเครื่องมือกลไกของโลกเป็นเหยื่อของโลกเป็นบ่วงของโลกนะ หรืออีกอันก็จะเป็นวิสัยของมารนะมารก็รู้อย่างนี้ แต่ของพุทธศาสนาสอนให้เรารู้แล้วปล่อยวางในสิ่งที่ ว่ามีเราเป็นผู้รู้ตรงนั้นด้วยอย่างเงี้ย ก็สักว่ารู้นั่นแหละ มีอยู่นะอารมณ์ที่เป็นเพียงสักว่ารู้ เช่นโยมเห็นรูปโยมก็ไม่ได้พอใจหรือไม่ได้ไม่พอใจอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยมันมีอยู่ ก็เหมือนเราเป็นคนแก่แล้วโยมลูกหลานจะเอาอันนั้นอันนี้มาให้เราก็โอ้ เฉยๆจะเอาเครื่องประดับเอาเครื่องอะไรมาให้เราคนแก่แล้วก็เฉยๆไม่ได้ดีใจ กับสิ่งที่มันมีใช่ไหมฮะเราวางอารมณ์จากพอใจไม่พอใจได้อย่างเงี้ย พระพุทธเจ้าว่าเนี่ยทรงรักษาไว้เจริญไว้อุเบกขาเนี่ย มันเป็นผลดีต่อการที่จะวางจิต เมื่อเผชิญกับสิ่งที่เป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันจะเกิดขึ้นกับเราก็คิดเสมอเอ้าเป็นของไม่เที่ยงไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์หรือเฉยๆมันก็ไม่เที่ยงอย่างเงี้ย เมื่อวางจิตได้อย่างนี้อันนี้แหละพระเจ้าทรงตรัสว่าจิตนั้นก็เข้าสู่ ความหนักแน่นมั่นคงไม่หวาดสะดุ้งเมื่อจิตไม่หวาดสะดุ้งก็เป็นผู้ มีความเจริญ ในธรรมที่เรียกว่ากล้าหาญอย่างเงี้ย เมื่อเลี้ยงธรรมนี้ไว้ตลอด ก่อนตายเราก็อาจจะเป็นพระอรหันต์หรือ ยังมีความรักความผูกพันยังมีเยื่อใยในบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่า ยังละสังโยชน์ไม่หมดหรือละอนุสัยไม่หมดก็เป็นอนาคามีใช่ไหม ก็ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นนี้อยู่อีกกี่หมื่นกี่แสนกี่ล้านปีก็ไม่ทราบหมดบุญหมดวาสนาแล้ว ก็จะได้นิพพานอย่างเงี้ย อันนี้เป็นประโยชน์ ถ้าเรา เข้าใจสิ่งที่เป็นประโยชน์และสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ ทรัพย์สมบัติร่างกายของเราเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์ชั่วคราว ถ้าเราไม่รู้จักใช้กายใช้ทรัพย์ที่มีนี้ให้เป็นประโยชน์ ในการที่จะ <coughs> ทำให้ตัวเองนั้นออกจากทุกข์เนี่ย ลำบากนะ ถ้าเรามัวยึดถือขอเงินทองทรัพย์สินนี้ <coughs> อย่าหมดอย่าเสื่อมไปจากเรามันเป็นไปไม่ได้ <coughs> เพราะโลกธรรมมันมีอย่างนี้ มันมีลาภมันเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทา มีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์เนี่ยมันเป็นของโลก แล้วมันก็เป็นอย่างนี้จะเกิดขึ้นมาอีกกี่ครั้ง บนโลกใบนี้เราก็เห็นอย่างนี้อย่างเงี้ยอันนี้พระพุทธเจ้าทำของโลกนะ อย่าไปยึดติดมันมันเป็นของไม่เที่ยงเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย เมื่อเราเข้าใจอย่างนี้ก็จะเข้าใจหลักธรรมที่พระองค์ทรงเรียกว่าสังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นทุกข์ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา มันเป็นอย่างนี้ ก็วางจิตนั่นแหละวางความเพลินวางความพอใจได้ก็พ้นทุกข์ ก็ขอโมทนากับท่านทั้งหลายที่โพสต์เข้ามาวันนี้มี2ท่าน ในแชทมีแสดงความรู้สึก3ท่านนะ ก็ขอโมทนาขอให้ท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ เจริญในธรรมแล้วก็เห็น สิ่งที่พุทธเจ้าทรงตรัสไว้ตามความเป็นจริง ขอโมทนาขอเจริญพร